บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอดุอามาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ถูกตอบรับ ประการแรกเลยนะครับว่าเวลาขอดุอาเนี่ยการดุอามันเป็น อิบาดะห์ที่เราต้องทำให้ถูกต้อง ส่วนหนึ่งจากการดุอาให้ถูกต้องก็คือการปฏิบัติตามกฎของเหตุและผลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเอาไว้ อันหนึ่งในนั้นก็คือการเชื่อมั่นในดุอาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันนะครับว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอุดอูนีอัสตะญิบละกุมจงดุอาและข้าจะตอบรับแสดงว่าดุอาเมื่อใดก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับแน่นอนดุอาแปลว่าอะไรแปลว่าการเรียกอัลลอฮฺการใครก็ตามเรียกอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับแน่นอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าเวลาจะดุอานะอุดอุลลอฮ์วะอันตุมมูกินูนบิลอิญาบะห์จงดุอา เรียกอัลลอฮ์ดุอาต่ออัลลอฮ์โดยมั่นใจว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาวะอันตุมมูกินูนบิลอิญาบะห์ดังนั้นข้อแรกที่เราต้องทำ ที่เราต้องปฏิบัติก็คือการเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอาอย่างแน่นอนไม่มีข้อสงสัยแต่ถ้าเรายังว่าทำไมยังไม่ได้ถูกตอบรับแสดงว่าเรามีชักมีความสงสัยอยู่ในตัวการดุอานั้นประการที่สองก็คือ หน้าที่ของเราในการปฏิบัติตามเนื้อหาของการดุอาในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงดุอายอดเยี่ยมบทหนึ่งนะร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอาซาบันนารนั่นก็คือดุอาที่บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดประทานสิ่งดีงามใดๆก็ตามให้กับพวกเราในโลกนี้และประทานความดีงามใดๆก็ตามให้กับพวกเราในโลกหน้าและโปรดปกป้องพวกเราให้พ้นจากไฟนรกดุอาบทนี้เป็นดุอามุสตะญาบแต่อัลลอฮ์ตอบรับยังไงอูลาอิกะละฮุมนะซีบุมิมมากัสซะบูคนเหล่านี้จะได้รับตามที่ดุอามิมมากัสซะบูตามการขวนขวายของพวกเขาไม่ถือว่าเราต้องการความดีงามในโลกดุนยาเราก็ต้องปฏิบัติชีวิตของเราเนี่ยให้ไปรับความดีงามในโลกดุนยาเราต้องการความดีงามในโลกหน้าเราก็ต้องปฏิบัติดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเพื่อไปรับความดีงามในโลกหน้าและถ้าเราต้องการให้อัลลอฮ์ปกป้องเราพ้นจากไฟนรกเราก็ต้องปฏิบัติตัวของเราให้ออกห่างไกลจากไฟนรกออกจากความชั่วร้ายต่างๆแต่ถ้าเรายังปฏิบัติสวนทางกับสิ่งที่เราดุอาเราจะมาโทษว่าอัลลอฮ์ไม่ตอบรับดุอาได้อย่างไรในเมื่อเราเองต่างหากคือสาเหตุคือเราไม่ได้ปฏิบัติตามเนื้อหาของดุอานั่นเองและประการที่3ที่เป็นคำตอบว่าทำไมยังไม่ถูกตอบรับดุอาแล้วทำไมยังไม่ถูกตอบรับก็บางทีข้อที่3นะการตอบรับดุอาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราจินตนาการหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าพวกท่านเนี่ยดุอาของพวกท่านถูกตอบรับอย่างแน่นอนมาลัมตัสตะจินตราบใดที่ไม่รีบซอฮาบะห์ถามว่าอะไรครับคือการรีบนบีบอกว่าก็คือการที่คนหนึ่งดุอาแล้ว เขายังไม่เห็นว่าถูกตอบรับเขาก็เลยเลิกดุอาการเลิกดุอาอัลลอฮ์ไม่ตอบรับไม่ใช่เพราะ การดุอาอัลลอฮ์ตอบรับแต่เนื่องจากการที่เลิกดุอาต่างหากอัลลอฮ์จึงไม่ตอบรับดังนั้นเนี่ยเราต้องไม่รีบในการเราดุอาเรื่อยๆอีกหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอัลลอฮ์ตอบรับดุอาเนี่ยสามสภาพหนึ่งก็คือให้ตามที่เราขอสองคือขจัดภัยบาลาที่อาจจะประสบกับเราในโลกนี้และสามก็คืออัลลอฮ์จะเก็บไว้สิ่งที่เราขอเนี่ยตอบแทนในโลกหน้าดังนั้นคือการดุอาเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับเสมอดังนั้นเราอย่ามีมุมมองที่ไม่ถูกต้องต่อดุอาเราอย่าลืมปฏิบัติหน้าที่ของเราและเราอย่าลืมศึกษาศาสตร์แห่งดุอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะจะตอบรับผมทำหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าดุอามุสตะญาบฉบับใคร่ครวญนะรวบรวม160บทดุอาจากกุรอานและสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บทใคร่ครวญเป็นตัวบทจากภาษาอาหรับและไปมีคำแปลภาษาไทยแยกสีแยกคำและมีคำอ่านที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะอ่านได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีที่มาของดุอาใครเป็นคนดุอานบีคนใดดุอา คนดีคนใดดุอาไว้แล้วก็ผลตอบรับของดุอาอัลลอฮ์ตอบรับอย่างไรบ้างดุอาเหล่านี้แล้วก็บทเรียนเป็นข้อต่างๆเล่มนี้ก็ราคารวมส่ง 1,000 บาทถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจมาได้และนี่ก็คือดุอาเป็นศาสตร์ที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ตลอดเวลาใครสนใจหนังสือเล่มนี้มีจำนวนจำกัดนะ 1,000 บาทพี่น้อง CF 1,000 มาได้อินชาอัลลอฮ์เราจะได้มีดุอามุสตะญาบกันทุกคนด้วยกับคำสอนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์